คุณกำลังฟัง ปลายปากกา พอดแคสต์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ปลายปากกาพอดแคสต์ ก่อนที่จะบอกว่าพอดแคสต์นี้เกี่ยวกับอะไร ผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อกามาลุดดีนนะครับ เรียกสั้นๆว่ากันก็ได้นะครับ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาที่จบใหม่ในช่วงโควิด ที่หางานโคตรยากมากๆเลยนะครับผม เวลาว่างๆก็ชอบอ่านหนังสือไปเรื่อยนะครับผม อ่านหนังสือเป็นประจำ อ่านหนังสือทุกวัน อย่างต่ำก็วันละหนึ่งหน้านะวันอย่างต่ำเลย แล้วก็แชร์ความรู้ที่ได้อ่านมาให้เพื่อนๆ น้องๆ จนมีเพื่อนมาทักว่า เฮ้ย ทำไมเองไม่ลองเปิดเพจแชร์ความรู้ที่ได้จากการอ่านล่ะ และนั่นคือที่มาที่ไปของเพจปลายปากกานะครับผม ที่จะแชร์ความรู้ข้อคิดที่ได้จากหนังสือมาโพสต์ให้ทุกๆคนได้อ่านกันนะครับผม ผมมีคำเชื่อว่าในหนังสือหนึ่งเล่ม ต่อให้หนังสือนั้นอ่านไม่สนุกแค่ไหนก็ตามนะครับมันก็ต้องมีเรื่องที่น่าสนใจอยู่บ้างแหละ ในฐานะที่เราอ่านหนังสือได้ อ่านหนังสือเป็น เราก็ควรอ่านหนังสือเยอะๆ บ่อยๆ เพราะมันจะไม่มีความแตกต่างกับคนที่อ่านหนังสือไม่เป็นเลย ถ้าคนที่อ่านหนังสือเป็น ไม่ได้อ่านหนังสือนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การเรียนรู้ไม่ใช่แค่การอ่านอย่างเดียวนะครับ การลองทำสิ่งใหม่ๆ ก็สามารถเรียนรู้ได้เช่นกันนะครับ หรือไม่ก็การตั้งวงพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ก็เป็นการเรียนรู้ได้เช่นกันนะครับ การฟังก็เป็นการเรียนรู้ได้เหมือนกัน การเรียนรู้ของแต่ละคนนะครับ ถนัดไม่เท่ากัน บางคนอ่านหนังสือเข้าใจรับรู้มากกว่าการฟัง ในขณะที่บางคนฟังเข้าใจมากกว่าที่จะเปิดอ่านหนังสืออ่านเองนะครับ และนี่ก็เป็นเหตุผลของการทำปลายปากกาพอดแคสต์นะครับ อีกทั้งยังมีคนมาทักในเพจและเฟซส่วนตัวของผมว่าถ้ามีไฟล์เสียงด้วย มันก็น่าจะดีนะครับ ซึ่งผมเองก็คิดว่าดีเหมือนกันที่สามารถแชร์ความรู้จากหนังสือที่ได้อ่าน มาบอกเล่าพูดคุยกันเป็นภาษาพูด มันน่าจะต่อยอดจากตัวหนังสือในโพสต์ของผมกลายเป็นอักษรเสียงให้กับคนที่ไม่มีเวลาอ่านหนังสือ เวลาขับรถก็สามารถฟังพอดแคสต์ได้พลางๆ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผม ซึ่งคอนเซ็ปต์ของพอดแคสต์นี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเพจปลายปากกานะครับ แต่บางคนก็เอ๊ะยังงงอยู่นะครับว่าเพจปลายปากกาคอนเซ็ปต์ของมันคืออะไรใช่ไหมนะครับ คอนเซ็ปต์ของปลายปากกานะครับก็คือเป็นการแชร์ความรู้จากหนังสือที่ได้อ่านมาบางส่วน อาจจะมีแนวคิดของตัวเองผสมปนกันไปด้วยเหมือนข้าวยำเลยนะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นกูรู และก็ไม่ได้เก่งอะไรเลย เพียงแค่จะเอาความรู้ที่ได้อ่าน และเอาประสบการณ์ของตัวเองมาเล่ามาแชร์ มาบอกต่อในมุมมองของตัวเองให้ฟังกันนะครับ มันอาจจะมีถูกบ้าง อาจจะมีผิดบ้าง แล้วก็ในในบางเรื่องก็อาจจะมีเทาๆกันบ้าง ซึ่งบางครั้งผมเองก็ยังแยกไม่ออกนะครับผม ติดตามพอดแคสต์นี้ได้ในตอนต่อไปนะครับ ฝากติดตามรับฟังด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ